สำหรับวัยทำงานที่อยากจะลงทุนแต่ไม่มีเวลาต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับวัยทำงานที่เพิ่งเริ่มต้นลงทุนนะคะชนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะได้รับคำแนะนำให้จัดพอร์ตการลงทุนนะคะซึ่งมันก็เป็นการกระจายการลงทุนของเราไปในสินทรัพย์หลากหลายประเภท สิ่งนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า asset allocation ค่ะ มันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใดประเภทหนึ่งมากจนเกินไป โดยแนวคิดนี้นะคะมันก็ไปสอดคล้องกับความจริงที่ว่าไม่มีสินทรัพย์ใดค่ะที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าเราโฟกัสคำว่าตลอดเวลามันหมายความว่ายังไงนะคะ มันก็หมายความว่าสินทรัพย์การลงทุนแทบจะทุกประเภทเลยล่ะค่ะ มันมีจังหวะการขึ้นแล้วก็การลงแตกต่างกันไปตามสภาวะเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ ดังนั้นการจัดพอร์ตการลงทุนนะคะ มันก็คือการจัดสรรเงินการลงทุนของเราไปตามสินทรัพย์แต่ละชนิดที่เหมาะสมค่ะ และที่สำคัญคือเราได้รับนะคะผลตอบแทนตามเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้ ภายใต้ความเสี่ยงของแต่ละบุคคลที่ยอมรับได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะเวลาเราพูดถึงความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงของแต่ละบุคคลเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปหลากหลายปัจจัยนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้ความเข้าใจในการลงทุน หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ในการลงทุน สถานะการเงินส่วนบุคคล ไปจนถึงเป้าหมายในชีวิตของแต่ละช่วงวัยทีนี้พอกลับมาดูในวัยทำงานส่วนใหญ่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าความเสี่ยงนะคะที่เราสามารถยอมรับได้เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ระดับปานกลาง ไปจนถึงค่อนข้างสูงค่ะเนื่องจากอายุยังไม่มากนะคะทำงานได้อีกยาวทำให้สามารถลงทุนระยะยาวได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการจัดพอร์ตเพื่อกระจายการลงทุนสำหรับคนวัยทำงานก็จะเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง ยกตัวอย่างเช่นหุ้นในสัดส่วนที่ค่อนข้างมากนะคะแต่ปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับคนวัยทำงานนะคะที่อยากจะจัดพอร์ตการลงทุน อย่างแรกค่ะก็คือไม่มีเวลา แล้วต่อมาก็คือไม่มีเงินลงทุนมากพอนั่นเองค่ะ ซึ่ง2ปัญหานี้ของนักลงทุนวัยทำงานนะคะสามารถแก้ไขได้ด้วยการลงทุนในกองทุนรวมค่ะที่มีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลเงินคอยดูแลการลงทุนให้เรา แล้วก็ปรับพอร์ตให้เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจและก็สถานการณ์ต่างๆนะคะ นอกจากนี้การลงทุนในกองทุนรวมที่ช่วยกระจายการลงทุนของเราในสินทรัพย์ต่างประเภทยังใช้เงินลงทุนไม่มากนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้การลงทุนในกองทุนรวมส่วนใหญ่ค่ะใช้เงินหลักร้อยเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกองทุนเปิดบัวหลวง BMAPS นะคะซึ่งเป็นกองทุนแบบผสมผสานจาก BBLAM ค่ะโดยใช้เงินลงทุนเริ่มต้นครั้งละ 500 บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีระดับความเสี่ยงให้เลือกอีก 3 กองทุนค่ะ ได้แก่กองทุน BMAPS 25 นะคะ กองทุนนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยค่ะ โดยมีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นไม่เกิน 25% นะคะ ตามมาด้วยกองทุน BMAPS 55 ค่ะ กองทุนนี้ก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางนะคะ พร้อมกับเปิดโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงขึ้นได้บ้าง โดยมีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นไม่เกิน 55% ค่ะ และกองทุน BMAPS 100 นะคะ กองทุนนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูงค่ะ เน้นการรับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ซึ่งก็จะมีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นสูงสุด 100% ค่ะ ซึ่งการลงทุนในกองทุน BMAPS นะคะ มันก็จะมีข้อดีค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีการจำกัดสัดส่วนนะคะการลงทุนในสินทรัพย์แต่ละประเภทเอาไว้แบบเป๊ะๆนะคะ แต่ว่ามีนโยบายจำกัดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นไม่เกิน 25% 55% 100% ซึ่งตรงนี้เองค่ะ มันก็จะดีเพราะว่ามันช่วยควบคุมความเสี่ยงในการลงทุนได้ค่ะ ซึ่งในสภาวะแบบนี้นะคะชนเชื่อว่าหลายคนก็คงกำลังกังวลอยู่นะคะว่านี่เราเข้าใกล้สู่วิกฤตเศรษฐกิจรอบใหม่แล้วหรือยังนะคะ ซึ่งการเป็นผู้จัดการกองทุนเนี่ยแหละค่ะเขาก็จะเข้ามาช่วยพิจารณาปรับสัดส่วนนะคะการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์ให้เหมาะสมตามสถานการณ์ แล้วก็ยังช่วยแนะนำกลยุทธ์การลงทุน เพื่อที่จะช่วยลดความเสี่ยงต่างๆ ซึ่งชนคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อยเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ค่ะ ซึ่งทางด้านดร.มิ่งขวัญทองพฤกษา Chief Economist ของ BBLAM ก็ได้ให้แนวคิดเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ว่า นักลงทุนควรทำตัวให้เหมือนโดรนที่บินสูงขึ้นไปด้านบนก่อน เพื่อมองภาพลงมาข้างล่าง ในการพิจารณาลงทุนได้อย่างครอบคลุม แต่ทั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่า บางปัจจัยที่เกิดขึ้นถูกปกคลุมด้วยเรื่องการเมือง นักลงทุนจำเป็นต้องลดระดับการมองลงมาอีก และใช้กลยุทธ์การลงทุนเฉพาะ ซึ่งคนที่ไม่ชำนาญหรือว่าคนที่ไม่มีเวลาในการติดตามข่าวสาร ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายที่จะยกหน้าที่นี้ ให้กับผู้จัดการกองทุนดูแล และช่วยพิจารณาปรับสัดส่วนการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์ให้เหมาะสม ตามแนวคิด Asset Allocation ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้พอเราทราบเป้าหมายการลงทุนของเราแล้วนะคะ แล้วเราก็ทราบด้วยว่าความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงของเราเนี่ยอยู่ที่ระดับไหน ก็อยากจะบอกคนทำงานวัยทำงานทุกๆคนนะคะว่าอย่าลังเลที่จะเริ่มต้นลงทุนค่ะ เพราะถึงแม้ว่าการลงทุนจะมีความเสี่ยง แต่การที่เราไม่ลงทุนอะไรก็มีความเสี่ยงเช่นกัน และความเสี่ยงที่ว่านี้นะคะก็มาในรูปแบบของเงินเฟ้อ ซึ่งก็มีอัตราเฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้นปีละ 3% ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานะคะไม่อยากให้ทรัพย์สินของเรานั้นด้อยมูลค่าไปเรื่อยๆนะคะไปกับภาวะเงินเฟ้อก็อย่ารอช้าที่จะลงทุนค่ะ